สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้นะครับอยู่บ้านเฉยๆนะครับ ยุคโควิดเราไม่ไปไหนครับ เราก็ มาแนะนำการทำอาหาร Superprotein นะครับ เป็นอาหารอนุบาลลูกปลากัดวัยเยาว์หรือวัยแรกเกิดนะครับ หรือจะ ตั้งแต่หลังจากที่ลูกปลาออกมาจากไข่แล้วนะครับ ก็ จะทิ้งไว้ สาม วันนะครับ เพื่อให้ลูกปลานี่สามารถที่จะ กินอาหารที่ อยู่ในไข่ของมันนะครับ ตั้งแต่แรกเกิดนะครับ หลังจากนั้นประมาณ สาม วันแล้วเนี่ย ไข่ที่อยู่ใน ยอกแซกนะครับ หรือว่าในไข่แดงของลูกปลาตอนแรกเกิดเนี่ย มันก็จะหมดไป เราก็ถึงเวลาที่ต้องให้ อาหารนะครับสำหรับลูกปลา โดยแต่ก่อนนะครับ เราก็จะเป็นการ เอาไข่ไข่แดงครับ ไข่แดง เฉพาะไข่แดงครับ ต้มสุกนะครับ แล้วก็เอาเฉพาะไข่แดงออกมา แล้วก็ มาบี้มาบดนะครับ ก็จะได้เป็น ไข่แดงนะครับ ผสมน้ำ นะครับ แต่ว่า อันนี้เนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานผมทดลองดู โดยการใส่สไปรูลิน่าเข้าไป มันก็เลยออกสีเขียวๆหน่อยนึงนะครับ นะครับ คนให้ดูนะครับ มันก็จะเป็นไข่แดงๆนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ต่อมานะครับ เนื่องจากว่าการใช้ไข่แดงแบบนี้ มันก็จะทำให้ มันน้ำนะครับ ที่เราเลี้ยงไว้เนี่ย มันก็จะเน่าเร็วขึ้นนะครับ ทำยังไงครับ ทีนี้ก็เปลี่ยนมาใช้ไข่ตุ๋นแทนนะครับ ไข่ตุ๋นที่เจนลักษณะเป็นก้อนหรือว่า มันก็จะแข็งกว่าไข่แดงนะครับ น้ำก็จะไม่ ไม่เน่าเสียง่ายนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูวัตถุดิบกันนะครับ เอาเดี๋ยวก่อนนะครับ นิดนึง ประโยชน์ของสเปรูลิน่านะครับ ที่เรามาใช้ในการทำวัตถุดิบวันนี้นะครับสำหรับการ เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ เป็นอาหารลูกปลานะครับ ก็คือหนึ่งก็คือมีขนาดเล็กนะครับ สเปรูลิน่าเนี่ยเป็นสาหร่ายสีเขียวแก้วน้ำมันที่ขนาดเล็กมากนะครับ เล็กมากมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น แล้วก็ เนื่องจากว่าการที่มันเล็กเลยทำให้ย่อยย่อยง่ายนะครับ สอง อัตราการเจริญเติบโตสูงนะครับ ลูกปลา จะโตเร็วขึ้นนะครับ เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เร็วขึ้นนะครับ ข้อที่สามนะครับ เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เร็วขึ้น อ่า ข้อที่สี่นะครับ คือช่วยเสริมนะครับ พัฒนาการของไข่ไข่แดง หมายถึงว่าไข่ที่รอการผสมหลังจากที่เจริญพันธุ์นะครับ แล้วก็น้ำเชื้อด้วยนะครับ ช่วยในการพัฒนาตรงนี้นะครับ แล้วก็ช่วยเร่งสีนะครับ อันนี้จะเป็นประโยชน์กับปลาสวยงามเป็นอย่างมากนะครับ อ่า ต่อมานะครับ เรามาดูเลยนะครับว่า เราจะต้องเตรียมอะไรกันบ้างนะครับ อ่า สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ หนึ่งคือ อันนี้ครับ เป็น ลายแดงนะครับ ลายแดงแบบฟรีซนะครับพอดีไม่ได้ทำแบบสดไว้นะไม่ได้เลี้ยงไว้นะครับ เมื่อแบบฟรีซแล้วเราก็มาทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้มัน นะครับ จากที่เป็นก้อนแบบนี้นะครับน้ำแข็งเนี่ยให้มันละลายแล้วก็จะกลายเป็น ตัวละตัวลายแดงนะครับ ไข่นะครับไข่ไก่ หนึ่งฟองนะครับ ไข่ไก่หนึ่งฟอง แนะนำเป็นไข่ไก่นะครับไม่ใช่ไข่เป็ดนะครับ อันนี้นะครับ เพิ่มเติมนิดนึงอันนี้จะเป็นลายแดงที่ผมเอามา จาก ที่ฟรีซไว้นะครับเป็นก้อนนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็เอามาเป็น เอามาบี้กับสวิงหรือว่าที่เราใช้ช้อนลูกปลาหรือช้อนปลาครับมาบี้ให้ละเอียดเลย แล้วก็ผสมน้ำนะครับ ไข่นี้เราไม่ใช้แล้วนะครับไข่แดงนี้นะครับ วางไว้ไกลๆต่อมานะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้คือสปิรูลิน่านะครับ ตัวที่ว่าเป็นพระเอกของงานนี้นะครับหนึ่งเม็ดนะครับก็จะได้อันนี้ประมาณเม็ดกว่าๆนะนิดนึงนะครับผงป่นเป็นผงนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะทำการ ตอกไข่นะครับ ตอกไข่ใส่ ปึ๊บนะครับ ถ้าเป็นแต่ก่อนนี้เราใช้ไข่แดงไข่แดงต้มนะครับเราได้จะเฉพาะไข่แดง แต่ตอนนี้นะครับ เราก็ ใช้เป็นไข่ตุ๋นแล้วเพราะฉะนั้นเราก็รวมมาได้หมดเลยทั้งแดงทั้งขาวนะครับ คนคนคนนะครับ เราก็ใส่ อืมลายแดงนะครับลายแดงที่ เจือจางแล้วนะครับเจือจางน้ำแล้ว เติมลงไป นะครับโปรตีนตัวที่สองนะครับตัวแรกคือไข่ไข่แดงนะครับ โปรตีนตัวที่สองคือลายแดงนะครับ โปรตีนตัวที่สามนะครับ โปรตีนตัวที่สาม ก็คือสเปรูเลน่าครับ ใส่เท่าไหร่ดีนะครับจริงๆแล้วเราไม่ต้องใส่มากหรอกนะครับ ก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะ สัดส่วนเป๊ะๆนะครับ ผมก็ใส่ประมาณสักเท่านี้พอนะครับ ประมาณ หนึ่งส่วนสี่ของช้อนชา นะครับ หนึ่งส่วนสี่ของช้อนชานะครับ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ใส่ลงไปนะครับ ไม่ใช่ใส่ทั้งเม็ดนะครับ เม็ด เม็ดนี้เอาไว้คนกินได้นะครับคนรับประทานได้ อันนี้เราใส่ ที่เป็นผงลงไปนะครับ คนคนให้เข้ากันนะครับ เราพยายาม ตอนที่ นี้นะครับตอนที่เรา ทุบนะครับหรือว่าโขกไอ้สเปรูเลน่านะครับ เราก็ควรจะพยายามให้มันเป็นผงที่สุดนะครับ ให้เป็นผงละเอียดที่สุดนะครับถ้ายังเป็นก้อนมันจะลำบากหน่อยนึงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ดูเลยนะครับ เราก็จะได้ นี่นะครับ เห็นไหม นะครับ ไข่เจียวไม่ใช่นะครับ <laughs> ไข่ตุ๋นนะครับที่เราจะเอามาใช้ในการนึ่งนะครับ เราก็ไปที่ห้องครัวกันนะครับ มาที่ห้องครัวกัน งานนี้เราจะไม่ใช้ไมโครเวฟนะครับ เราจะใช้หม้อนึ่งนะครับ เราจะใช้หม้อนึ่ง ก็คือซิงค์ธรรมดานะครับ ก็เอาไข่ใส่ไปในนี้นะครับ ใส่เป็นหม้อนึ่ง เสียบปลั๊ก เดี๋ยวนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อสมมติว่าถ้าไข่มัน สุกแล้วนะครับไข่นึ่งไข่นึ่งเนี่ยหรือไข่ตุ๋นเนี่ยมันสุกแล้ว เราก็จะเอาไข่นี้ครับ มา ใส่ใน ภาชนะสักอย่างหนึ่งก็ได้แล้วก็เอาไปใส่ในสวิงแล้วเราก็บี้บดกับสวิงหรือ อะไรก็ได้ครับตะแกรงหรือว่าที่มันตาขาละเอียดนะครับ หรือจะเป็นผ้าโอลอนแก้วก็ได้นะครับบดบดบี้ให้ละเอียด นะครับแล้วก็ ไป โรยใส่ใน บ่ออนุบาลของเรานะครับ แนะนำคือให้ใส่สักมุมหนึ่งนะครับไม่ต้องใส่ทั่วนะครับแล้วไม่ต้องใส่มากด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นไข่ตุ๋นก็ มันก็อาจที่จะนะครับทำให้น้ำเน่าเร็วขึ้นได้เหมือนกันแต่ว่ามันก็จะ เน่าช้ากว่าไข่แดงที่เป็นน้ำนะครับ ถ้ามันยังมีเป็นชิ้นเล็กๆอยู่บ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ลูกปลามันจะตกไปข้างใต้แล้วก็ลูกปลาก็จะ ไป เล็มๆเล็มๆของมันเองนะครับ แนะนำคือข้อระวังนะครับ แนะนำก็คือ ไม่ควรจะ ทิ้งไว้ข้ามคืนนะครับ ถ้าเราให้ตอนเช้านะครับ ให้ตอนเช้านะครับ เป็นมื้อเช้าของเรา ของปลาด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ไปมื้อเช้าแล้วก็มื้อเย็น ถ้าเราเห็นเป็นก้อนตกอยู่ที่ตรงพื้นอยู่นะครับ หลังจากที่ลูกปลากินทั้งวันแล้วเราก็เอาก้อนนั้นออกไปนะครับ เราจะไม่ค้างคืนไว้นะครับ ก็เป็นอันจบรายการนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้าร่วมรับชมนะครับ การสาธิตการทำ อาหาร Superprotein นะครับ ด้วยสเปรูเลน่านะครับลายแดงแล้วก็ไข่ตุ๋น ไว้ณโอกาสนี้ครับ ขอบคุณมากครับ